สวัสดีครับคุณผู้ฟัง มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 4 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เจ้าหน้าที่สัตวบาลของหน่วยดำเนินการฉีดยาบำรุงระบบสืบพันธุ์ และฉีดยาถ่ายพยาธิให้กับโคแม่พันธุ์ของหน่วย จำนวน 51 ตัว ตามแผนการบริหารจัดการปศุสัตว์ของหน่วย เพื่อให้แม่โคมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ตามมาตรฐานที่ สทพ นทพ กำหนด ณ คอกกรรมวิธี หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 4 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ครับ